ที่เขาบอกว่าโดนแฮ็ก Facebook จริงๆแล้วเนี่ยเราโดนอะไรกันแน่ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้ในการแฮ็ก Facebook เนี่ยโดยการเจาะระบบเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่า Facebook เนี่ยเขามีการพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยของเขาอย่างเช่นการยืนยันตัวตน2ครั้งหรือว่าอย่างอื่นนะครับซึ่งทำให้การเจาะระบบมันเป็นไปแทบไม่ได้เลย แต่ที่เราโดนกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมาจาก2กรณีหลักๆนะครับ กรณีที่1เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยให้คนอื่นเนี่ยเขารู้ถึง password ของเราไม่ว่าจะเกิดจากการที่เราบอกเขาไปตรงๆเลย เขาหลอกถามเรา จดไว้บนหน้าคอมพิวเตอร์ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเราตั้ง password เนี่ยง่ายเกินไปต่อการคาดเดาครับอันดับที่2นะครับก็คือการที่เราลืม log out Facebook ออกจากระบบครับ ขอยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ที่ทำงาน เข้า Facebook จากนั้นเนี่ยเรากลับรถกลับบ้าน ผ่านไปได้ครึ่งทางเฮ้ย ลืม log out ออกจาก Facebook ทำยังไงทีนี้ใครมาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถเข้า Facebook เราได้หมดเลย อันนี้อันตรายมากนะครับไอ้ทำยังไงดี ยูเทิร์นกลับ มันก็ไกลนะครับตรงนี้เราจะมีเทคนิคง่ายๆนะครับจะมาบอกทุกคนว่าถ้าเราเกิดกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไงในการป้องกันไม่ให้คนอื่นมาใช้ Facebook ของเราครับ ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยมีมือถืออยู่แล้วครับ คุณหยิบมือถือนะครับมาใช้ให้เป็นประโยชน์เลยครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ของคุณจากในมือถือคุณเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่โปรไฟล์ครับ ในโปรไฟล์เนี่ยซึ่งเป็นรูปอยู่มุมขวาบนนะฮะคุณกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะพบกับ ฟันเฟืองครับที่เป็นรูปเฟืองอยู่ขวาบนเช่นกันครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็กดเข้าไปที่ฟันเฟืองนะฮะก็จะพบกับคำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบครับ คุณกดเข้าไปนะครับคุณก็จะพบกับคำที่บอกว่าอุปกรณ์ไหนบ้างที่เข้าสู่ระบบอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีทุกอย่างที่เข้ากับ Facebook คุณอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาหมดรวมทั้งมือถือที่คุณถืออยู่ด้วย ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยในระบบ Facebook เนี่ยเขาจะบอกเลยครับว่าเป็นมือถือรุ่นอะไรนะฮะผมแนะนำว่าให้กดออกให้หมดเลยครับเหลือไว้เฉพาะเพียงมือถือของคุณที่คุณถืออยู่ณตอนนั้นเท่านั้นนะครับตรงมุมขวาของรายชื่ออุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีปุ่มที่เป็นจุดอยู่3จุดนะครับ ให้กดเข้าไปตรงนั้นนะครับแล้วมันก็จะมีเมนูที่ชื่อว่าออกจากระบบ หลังจากนั้นเราก็กดออกจากระบบเลยครับทำให้เครื่องนั้นๆเนี่ยก็จะออกจากระบบของ Facebook ไปเลยนะฮะกดออกทุกเครื่องเลยเหลือไว้เฉพาะเครื่องที่คุณถือไว้ตรงนี้เราก็จะปลอดภัยแล้วนะครับจากการที่เราลืม log out Facebook ออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นครับ นอกจากเรื่องนี้นะครับเรายังมีเทคนิคต่างๆอีกมากมายนะครับที่เราเคยทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter หรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับเพียงคุณเข้าไปหาคำว่า Pct Police นะครับคุณจะพบกับเทคนิคต่างๆมากมายที่คุณสามารถที่จะส่งให้กับครอบครัวหรือคนที่คุณรักเพื่อให้เขารู้ทันความคิดของโจรออนไลน์ครับและก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับผมอยากจะฝากบอกทุกๆคนไว้นะครับ คนไว้ใจ สุดท้าย ร้ายที่สุดครับ